สวัสดีครับ ผม X Force วันนี้เราอยู่ในเกม Garena Delta Force โอเคครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้าปืน MK47 นะครับผมซึ่งจะเป็นปืนใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมในสายของ Engineer นะครับ โอเคครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมจะพยายามอัปเดตคลิปใหม่ๆให้นะครับผมแบบว่าเกี่ยวกับการแต่งปืนรีวิวปืนอะไรพวกนี้นะ แล้วก็กิจกรรมด้วยนะครับผม สำหรับเจ้าปืน MK47 นี้นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นปืนที่จะคลับคล้ายคลับคากับปืน M7 เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่ง stat ปืนเนี่ยเทียบเท่ากับปืน M7 เลยนะแบบว่าแพ้กันนิดๆหน่อยๆนะครับผมสำหรับผมนะอันเนี้ยที่ผมแต่งมาเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเทียบกับ M7 นะลองดูว่าความเสียหายกับระยะนะครับผมอัตราการลั่นกระสุนนะครับอะไรประมาณนี้เนาะลองดูประมาณนี้แล้วเอาเป็นเซตปกติเซตปกติของผมประมาณนี้ความเสียหายกับระยะเนี่ยเท่ากันนะครับผมแต่อัตราการลั่นกระสุนกับความจุกระสุนเนี่ยจะต่างกันนิดนึงนะครับผมเห็นไหม แต่สำหรับเจ้าปืน MK47 เนี่ยมันก็ถามว่ามันก็ไม่ได้แพ้ เจ้า M7 ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันปืนมันก็ยังคุมง่ายกว่าแล้วก็ยิงนิ่งกว่านะครับผมมันก็จะได้เปรียบในเรื่อง นี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับสำหรับการแต่งปืนเนี่ยผมจะแต่งมาให้มันแบบ balance มากที่สุดเลยนะครับผม นะฮะขั้นตอนแรกเราต้องถอดอุปกรณ์ออกให้หมดก่อนเราต้อง test ก่อนว่าเราจะแต่งให้มันออกมาเป็นแบบแนวไหนนะแต่สำหรับผมอาจจะแต่งให้เป็นแบบแนว balance นะครับควบคุมง่ายยิงใกล้ยิงไกลได้หมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับขั้นแรกผมก็จะต้องแบบใส่แม็กไปก่อนเลยนะครับให้มันแบบแม็กเยอะๆนะครับผมอะไรประมาณนี้แล้วลองไปยิงกันก่อนนะว่าเราต้องเสริมอะไรบ้างนะครับสำหรับปืนเนี่ยที่ผม test มานะแบบไม่ใส่ scope ไม่ใส่ของแต่งไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย มันจะดีดครับแล้วลั่นแบบ โหดอ่ะ เห็นไหมมันดีดแบบซ้ายขวาแบบโหดมากครับต้องคุม gyro แบบเยอะเลยนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าการควบคุมเนี่ยเห็นปะโอ้โหโคตรดีด เราก็ต้องแบบว่าแต่งเซตปกติไปก่อนนะครับแล้วค่อยแก้จูนทีหลังอีกทีหนึ่งแล้วกันเซตปกติผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับใส่ตัวนี้นะกิฟหลังแล้วก็ใส่ท้ายตัวนี้ครับเพื่อที่จะแบบให้ความเสถียรที่ดีขึ้นนะครับผมชอบตัวนี้นะเพื่อแล้วก็เพิ่มการบังคับด้วย แล้วก็ต่อมาผมจะใส่ปลายปืนนะครับผมเอาเป็นตัวนี้เพราะว่าจะได้เรื่องระยะเพิ่มขึ้นมาอีก6เมตรนะครับแล้วก็ปลายปืนนะครับใส่ตัวนี้เลยซึ่งมันจะช่วยเรื่องการควบคุมนะครับซึ่งจะช่วยในการควบคุมที่แบบว่าทั้งดีดแล้วก็แนวนอนนะครับ2แนวเลยแต่มันจะไม่ได้แบบเยอะเหมือนปลายปืนที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมมันจะไม่ได้เยอะเหมือนปลายปืนนี้ครับปลายปืนนี้จะควบคุมแบบแนวดิ่งเลยแต่ แนวข้างเนี่ยมันจะไม่ได้ควบคุมให้เรานะครับ มันจะคุมยาก อย่างเช่นปลายปืนนี้เหมือนกันครับ จะควบคุมแนวนอนแต่จะไม่ควบคุมแนวตั้งอะไรประมาณนี้ แต่ที่ผมใส่อ่ะคือมันจะควบคุมทั้ง2แนวเลยนะครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการควบคุมนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่า2ปากกระบอกอันตะกี้นะ ต่อมาก็คือ grip ผมรู้แล้วว่าปืนนี้มันดีดใช่ปะผมก็เลยลองใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อที่แบบว่าจะ ลดแรงดีดของปืน ปืนนี้มันแรงถีบแบบเยอะมากนะครับ แนวตั้งนะ แนวดิ่งอ่ะ แนวนอนอ่ะเราสามารถ control แบบได้นิดหน่อยก็โอเคละประมาณนี้ผมใส่นะ ต่อมานะครับผมก็คือกล้องติดปืน กล้องติดปืนเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเอาที่ตัวเองถนัด เอาที่ตัวเองชอบนะครับผม คือผมจะติดไว้2แบบก็คือแบบนี้แบบนึงนะครับ คือ scope นี้แล้วปรับจูนให้เป็น 1.5 กับอีก scope หนึ่งที่เป็น scope ใกล้นะครับผมจะ save ไว้2อันนะครับ โดยที่ใส่ฐานรองเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้เราแบบซูมไวขึ้นนะครับผมก็ใส่ฐานรองเข้าไป แล้วก็ติดกล้องไปเลยนะครับ อะไรก็ได้ ถ้าอันนึงผมติดตัวนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วเรามาดูว่า stat ที่เราต้องการหรือว่าขาดไปเราจะอยากได้อะไรอีกใช่ไหม ตอนนี้ผมอยากได้ที่เป็นการซูมนะครับผม เพราะว่าการซูมการบังคับเนี่ยของเรามันต่ำกว่าเกณฑ์เริ่มต้นเห็นปะผมก็พยายามที่จะใส่ไอแผ่นกันลื่นเนี่ยให้เป็น พวกการบังคับให้หมดนะครับผม ประมาณนี้ วิธีการแต่งปืนนะครับของเจ้าปืนเนี่ย MK47 ในสไตล์ผมนะในสไตล์ของ X Force นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการจูนแล้วว่า ปืนเนี้ยเราต้องการอะไรเพิ่ม แต่ก่อนที่จะจูนอ่ะเราไป test อีกสักรอบหนึ่งมา เนี่ย เทียบกับที่เราก่อนหน้าที่เราแต่งอ่ะ ลองดูนะว่ามันจะดีดไหม เห็นปะ นิ่งแบบ นิ่งจะจัดอ่ะ ลองคิดดูครับ คือมันถามว่าแบบนี้มันดีดไหม มันก็ยังดีดอยู่นะ แต่มันจะไม่ดีดเยอะแบบตะกี้ ใส่ซ้ายขวาไหมก็สำหรับผมอะแทบจะไม่ใส่แล้ว เพราะว่าผมใส่ปลายปืนไอ้ที่แบบ balance มาใช่ไหมเดี๋ยวดูนะ เห็นปะ แต่ปืนนี้ผมรู้สึกว่ามันยิงแล้วมันแอบเบ้ขวาปะ ขวาบนอะ เนี่ย เราต้องเข้าใจปืนอีกทีนึงด้วยครับว่าปืนเนี้ยมันดีดแบบไปแบบไหนเนาะ เห็นไหมมันดีดขึ้นขวาบนแล้วมันก็ดีดกลับมาแบบตรงกลาง ประมาณนั้นนะครับ มา เดี๋ยวเรามาจูนเพิ่ม มันอาจจะนิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ถ้าเราจูนเพิ่ม ตอนนี้เราต้องจูน ลำกล้องก่อน ผมปรับเป็นอย่างนี้เลย เพิ่มความเสถียรนะครับ แล้วก็ ถ้าเราอยากได้เล็งไวขึ้น เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่ม อันนี้ไม่เพิ่ม เพิ่มเป็นตัวนี้แทน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ grip หลังผมใส่เป็นแบบนี้ครับ ต่อมาพันท้ายผมเซตนี้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไอ้2ตัวข้างล่างอยู่แล้วครับ กั้นหายใจ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อน การควบคุม เห็นไหมผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ ควบคุมดีขึ้นนิดนึง ปกติมันจะออกไปแบบริมขวาเลยอะไอ้เส้นเขียวอะถูกปะแต่อันนี้มันไม่ถึงกับริมขวานะครับ มันจะยังตีกลับเข้ามานิดนึง นะ เดี๋ยวลองไปดูกัน มันอาจจะไม่เบ้ขวาแบบตะกี้แล้ว มันอาจจะไม่ยิงยากแบบตะกี้ละ มาดูตรงที่แบบขึ้น scope ก่อน เห็นไหมเราใส่ขึ้น scope ไว้ปุ๊บมัน แอบว่าขึ้นไวนิดนึงนะครับ เห็นไหมใส่ scope แล้วขึ้นไวนิดนึง ถามว่าเบ้ขวาไหมเบ้อยู่ครับ แต่ถามว่า ดีดกว่าเดิมไหมแบบที่ยังไม่ได้จูนอ่ะ ผมว่าแบบเนี้ยโอเคดีกว่าเดิม แล้วปืนไม่โคตรนิ่งผมบอกเลยทุกคนปืนแบบนิ่งมากนะครับ เนี่ย ผมใส่เซตนี้เลยนะครับ เอาไปเล่น แล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่ผมเปลี่ยน scope นะครับ เป็นตัวนี้ มันจะซูมช้านิดนึงนะ แต่มันจะได้ความเสถียรกับการควบคุมขึ้นมานิดนึงครับ ก็ทำให้เราแบบยิงนิ่งขึ้นนะครับ ผมจะลดแบบนี้เลย ให้เหลือ 1.5 ประมาณนี้ อาจจะซูมช้านิดนึงนะ อาจจะแบบสายแบบไม่ระยะประชิดมากเกินไปนะครับผม เห็นไหม โคตรนิ่ง แต่ยิงคนไม่ค่อยตาย <laughs> เป็นไรไม่รู้ยิงคนไม่ค่อยตายครับระยะมันก็พอๆกับ เจ้าปืน M7 เลยนะ ทุกอย่างเหมือน M7 เลย แต่แบบ stat บางอย่างมันอาจจะไม่เหมือนครับ อย่างเช่นความไวกระสุน แล้วก็อัตราการลั่นกระสุนนะครับ แต่บอกได้เลยว่านิ่งกว่าเสถียรกว่า M7 แน่นอน แต่การขึ้น scope อะผมว่าพอๆกันสองปืนอะ เห็นไหมโกงนะโกงใช้ได้เลยนะครับ นี่แหละ แบบนี้จะเป็นแบบสาย balance นะ คือสามารถเล่นได้ทุกระยะเลยนะครับ hip fire ก็ได้ประมาณนี้อ่ะ เห็นไหม แต่มันจะแพ้ตรง M7 ตรงที่ว่ามันยิงส่วนบางส่วนนะ ที่แบบ damage จะหายนะครับ จะมีบางส่วนที่ยิงแล้ว damage จะหายไปนะครับผม ลองดูนะอ่ะยิงหัว damage คูณ2นะครับ เป็น56เนาะยิงตัวกับอกเนี่ย เขา26ส่วนแขนขาเนี่ยเขา23ประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันจะแพ้ M7 ตรงนี้แหละ นะ M7 จะยิง4เม็ดร่วง แต่ไอตัวเนี้ยอาจจะยิง5เม็ด นะครับถ้าเรายิงติดแขนติดขานะโอเคครับในการแต่งปืนของ MK47 ก็มีประมาณนี้แหละครับที่เหลือก็ลองไปปรับจูนให้มันเข้ากับตัวเองนะครับให้กับเข้ากับสไตล์ตัวเองอะไรพวกนี้เนาะผมก็มาไกด์ให้ได้แบบประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมที่เหลือก็ลองปรับให้มันเข้ากับรูปแบบที่เราเล่นแบบว่าเราอาจจะเล่นระยะไกลเราอาจจะต้องการความนิ่งขึ้นเราก็ลองไปปรับจูนดูหรือว่าเราเล่นระยะใกล้เราอยากขึ้น scope ไวเราก็ลองไปปรับจูนดูนะครับผมแต่ผมอ่ะจะไกด์แบบระยะแบบ กลางๆนะครับ balance ให้ก่อนประมาณนี้นะกันนะครับผมโอเคครับหลังจากนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่ผมเล่นไว้นะครับผมก็สามารถไปดูได้นะว่ามันจะโกงมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมก็สามารถไปดูได้เลยนะครับไปกันเลย
เขามากไม่คิดว่าเขามีอะไรแบบ
ไปแล้ว
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself in check.
โดน
Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets.
กำลังอุ๊ย กำลังหาที่ทำให้ปืนแม่งแบบดีอยู่เลยครับ เอ้ยก็ ผมพูดเลย ถ้ามันยิงดีประมาณนั้นน่ะผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ อุ้ยเกือบตาย บอทล้วนๆบอทล้วนๆ
อยู่ไหนจ๊ะ
เฮ้ย
ใครไม่ใช่ใครเราใครเรา อ๋อให้แท็กหมอมีด่วนให้แท็กหมอไม่รักษาตัวเอง
โอ้ยเทียบโล่แบบผมไม่อยากจะเดินเข้าไปเลย
มา
โอ้ในรูนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นี่ นี่ นี่นี่
ในรูนี่คืออะไรอ่ะแบบโอ้โห